ควรวางตาข่ายรองก้นถังเพาะถั่วก่อนไหม เห็นถามมาหลายคน ขอตอบว่าจะวางหรือไม่วางก็ได้ ดูที่ความเหมาะสมเอานะคะ มาดูประโยชน์ของการวางตาข่ายรองก้นก่อนว่าช่วยในเรื่องใดบ้าง ข้อแรกช่วยไม่ให้เมล็ดถั่วเล็กๆร่วงหล่นลงไปได้ 2 ช่วยไม่ให้รากถั่วงอกไปอุดตันรูระบายน้ำ น้ำจะได้ไหลผ่านได้สะดวก ยิ่งกรณีเทินกระบะเพาะเป็นชั้นๆหลายชั้น ถ้าน้ำไหลผ่านได้ไม่ดีก็อาจทำให้กระบะล่างสุดได้รับน้ำไม่เพียงพอ ถั่วโตไม่เสมอกัน กระทั่งระบายร้อนได้ไม่ดีจนมีปัญหาร้อนเปื่อยและเน่าได้ ยิ่งถ้าใครใช้ถังดำ เพราะสังเกตก้นถังจะเป็นลูกคลื่นไม่ราบเรียบเสมอกัน ทำให้ถั่วงอกแช่น้ำแช่ฮอร์โมนนานกว่าถั่วงอกตรงจุดอื่น ถั่วก็มีปัญหา ก็จะมีโอกาสเปื่อยฮอร์โมนได้ การวางตาข่ายจะช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ ฉะนั้นลองพิจารณาเอาว่าควรจะวางตาข่ายก่อนหรือไม่อย่างใด แต่ที่สำคัญด้านบนสุดควรวางตาข่ายเพื่อป้องกันน้ำกระแทกถั่วงอก จนทำให้ถั่วงอกช้ำและเปื่อยได้ ส่วนจะวางไว้กี่ชั้นก็ดูที่ความเหมาะสมเอานะคะ